กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นแอปตัวเพนกวินตัวนี้เลยนะครับสำหรับนะครับใครสนใจนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับที่ใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็ ใครที่เล่นใหม่นะครับฝากเพื่อนนะครับใส่โค้ดนะครับกลางๆหน้าจอของผมให้ด้วยละกันนะครับจะมีประมาณ10กว่าตัวนี่แหละนะครับประมาณนี้ทุกคนฝากเพื่อนนะครับใส่รหัสตัวนี้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนก็จะได้รับเหรียญไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็เกี่ยวกับแอปนี้นะครับสำหรับการหาอัญมณีนะครับอัญมณีนะครับสามารถนำไปแลกเป็นเงินได้นะครับจะสามารถถอนเป็นเงินได้นะครับทุกคนอันแรกนะครับจะเป็นการเดินนั่นเองนะครับทุกคนนี่ตัวนี้ก็จะเป็นถังเก็บไม้นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นการเดินนะครับสำหรับถ้าเราเดินนะครับเราก็จะได้รับ เหรียญมานะครับเพื่อไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นระยะทางนะครับนี่ น่าจะเป็นการนะครับถ้าครบระยะถ้าเต็ม1หลอดนะครับเราจะได้รับเหรียญมานะครับประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น9นะครับนี่จะถึง9ที่ 10,000 นะครับถ้าประมาณ 10,000 ก็จะน่าจะได้รับเหรียญประมาณ45เหรียญนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะครับทุกคนนี่ ถ้า 1,900 ก็จะได้รับเหรียญเช่นกันนะครับทุกคนน่าจะเป็น10เหรียญเฮ้ยไม่ใช่นะครับ10อัญมณีแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสอบถามนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับตัวเรานั่นเองนะครับทุกคนก็กด คำตอบได้เลยนะครับนี่ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามานะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นนะครับคำตอบนะครับเกี่ยวกับตัวเรานะครับถ้าเราทำได้นะครับเราจะได้รับเหรียญประมาณ300นะครับจะมีประมาณ15ข้อนะครับระยะเวลาที่ใช้ก็ประมาณ3นาทีนะครับนี่แล้วก็อัญมณีนะครับสามารถหาได้จากการเดินนะครับการทำภารเฮ้ยไม่ใช่นะครับการทำแบบสอบถามนะครับนี่การทำแบบสอบถามนี่ตัวนี้ก็จะเป็นการเดินของเรานะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นพวก ที่การนับก้าวนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ผมอยู่ที่09นะครับผมยังไม่ได้เดินเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เพิ่งโหลดแอปนี้มาเช่นกันนะครับทุกคนใครสนใจนะครับก็ฝากเพื่อนนะครับ ไม่ใช่นะครับสำหรับใครสนใจนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับที่ใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นเลยนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่นะครับเล่นใหม่นะครับฝากเพื่อนนะครับใส่โค้ดนะครับข้างๆคลิปนะครับหรือว่ากลางหน้าจอของผมหายเลยละกันนะครับเพื่อนก็จะมีโอกาสได้รับเหรียญเช่นกันนะครับแล้วก็กดเข้ามาตรงบัญชีเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวก การดูนะครับว่ารหัสเชิญของเราอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสเชิญนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ นี่เชิญเพื่อนก็จะมีเช่นกันนะครับ เชิญเพื่อน1คนจะได้รับประมาณ 5,000 เหรียญนะครับ หรือว่า 5,000 อัญมณีนะครับ ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับนะครับ ใครที่อยากจะถอนให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าไม้นะครับ ด้าน ซ้ายมือนะครับ ข้างล่างนะครับ จะเขียนไว้อยู่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงกลางนะครับ ด้านบนสุดเลยนะครับ จะเป็นอัญมณีนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่ที่ผมได้วงกลมไว้นะครับ กดคลิกเข้ามาเลย ตัวนี้แหละทุกคนจะเป็นการถอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโบทนะครับ ตัวโบทแล้วก็ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงกลางนะครับ นี่หรือว่าปัดมาก็ได้ จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับสำหรับการถอน แล้วก็เพื่อนสามารถบริจาคได้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นการถอนนะครับ ถอนเงินขั้นต่ำนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 50 บาทประมาณนี้นะครับ ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะครับ True Money Wallet ก็จะมีเช่นกันนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น True Money Wallet นะครับ นี่จะเป็น Wallet แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวก สิ่งต่างๆนะครับ ทุกคนก็จะมีเยอะแยะนะครับ Wallet นะครับ จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเท่านั้นนะครับ ทุกคนนี่ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาท จะใช้อัญมณีทั้งหมดประมาณ 100,000 อันนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Lazada นะครับ จะถอนสูงสุดอยู่ที่ 250 บาทนะครับทุกคน แล้วก็ใครสนใจนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับที่ใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับนะครับใครที่ เล่นแอปนี้มาใหม่นะครับฝากเพื่อนนะครับใส่โค้ด ตรงกลางนะครับ หรือว่าข้างๆคลิปของผมให้ด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้รับเหรียญเช่นกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครสนใจก็คลิกใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับทุกคน ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ตอนเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ